คนเก่งหลายอย่างก็ต้องประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่แล้ว แต่ไอ้เก่งหลายอย่างอ่ะคือเก่งขนาดไหน
อืม
จริงๆมันมันประสบความสำเร็จได้ทั้งคู่ แต่ถ้าเราพูดถึงในอ่ะสมมติถ้าในมุมลูกจ้าง
ครับพี่
พี่ใช้คำว่าในมุมลูกจ้างแล้วกัน พี่ว่าการเก่งอย่างเดียวอ่ะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า
ระหว่างคนที่เก่งหลายอย่างกับคนที่เก่งอย่างเดียวครับพี่ต้อมคนแบบไหนจะประสบความสำเร็จ
ถ้าเอาแค่จากคำถามอะยังไงคนเก่งหลายอย่างก็ต้องประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่แล้ว แต่ไอ้เก่งหลายอย่างอะคือเก่งขนาดไหน
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเก่งอย่างเดียวเท่ากับคนที่เก่งหลายอย่าง แบบความเก่งเท่ากันเนี่ยแต่อันนี้ได้สามอย่างอะยังไงคนเก่งหลายอย่างก็ก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ต้องดูว่ามันเก่งขนาดไหน
อืมงั้นงั้นเพิ่มเติมต่อไปครับก็คือคนเก่งหลายอย่างอะครับแต่ว่าไม่มีจุดเด่นกับคนที่เก่งอย่างเดียวอะแต่เก่งสุดสุดทางเลยอะครับคนแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จครับพี่
อืม ถ้าจริงๆมันมันประสบความสำเร็จได้ทั้งคู่ แต่ถ้าเราพูดถึงใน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 มุมอ่ะสมมติถ้าในมุมลูกจ้าง
ครับพี่
พี่ใช้คำว่าในมุมลูกจ้างแล้วกัน พี่ว่าการเก่งอย่างเดียวอ่ะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาเราต้องการพนักงานอ่ะเราก็ต้องการคนไปเติมเต็มในส่วนที่เป็นจุดอ่อนของเราของบริษัทขององค์กรของทีม
ครับพี่
เพื่อให้จุดนั้นแข็ง ลองคิดดูถ้าเราเอาคนที่แบบรู้กลางๆทุกอันอ่ะมันก็จะแบบรู้กลางๆทุกอันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็เหมือนกับเราเติมคนเติมคนให้เยอะ แต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้มันดีขึ้น
อืม อืม
เราเติมคนให้เยอะ แต่ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการ เราดันรู้อย่างเดียว เราเราดันรู้แค่เรื่อง อ่ะสมมติเปิดร้านอาหาร เราดันเป็นพ่อครัว แต่เราไม่รู้วิธีการจัดการคนยังไง เราไม่รู้วิธีการคำนวณต้นทุนการตลาดยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ บางทียิ่งเรามีหน้าที่มากขึ้น เราเป็นเจ้าของ เราเป็นผู้จัดการ เราเป็น director อะไรต่างๆอะการรู้หลากหลายเพื่อควบคุมให้หมดก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ถ้าเรารู้อย่างหนึ่งชัดเจนแล้วที่เหลือเรามีความรู้ทั่วไปมันก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องที่ที่ที่ดีเหมือนกัน ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับบริบทด้วยว่าการรู้อย่างเดียวการรู้ทุกอย่างอะเราอยู่ในบริบทไหนแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
อืม
เออ
อยู่ที่บริบทนะครับในบริษัทนะครับพี่ต้อมคิดว่าควรมีคนประเภทไหนมากกว่ากันครับ
อืมจริงๆมันควรมีทั้งสองประเภทเนาะเอ่อถ้าถามว่าควรมีคนประเภทไหนมากกว่ากันพี่ว่าควรจะมีคนที่เก่งเฉพาะด้านมากกว่าคือเราจะเคยได้ยินว่าผู้ประกอบการหลายๆคนนะชอบบอกว่าเขาอยากได้คนที่เก่งเฉพาะด้านมากกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบคนที่แบบเก่งครึ่งๆกลางๆนิดๆๆๆๆรู้ทุกอย่างเพราะว่าคนที่เก่งหลายๆด้านเขาอาจจะมีความรู้ที่เก่งๆอยู่อย่างหนึ่งก็ได้แล้วเขาก็รู้เรื่องอื่นด้วยคราวเนี้ย พอเขาอยากได้คนเก่งๆหลายด้านพอผู้ประกอบการหรือผู้จัดการเงี้ยเขาต้องรู้ทุกทุกทุกเรื่องเขาต้องรู้วิธีการจัดการคนการตลาดการบริการเงี้ยเพื่อให้บริหารได้ทุกส่วนดังนั้นถ้าอยู่ดีๆเรามีความรู้แค่เรื่องการตลาดเราก็อาจจะบริหารคนไม่ได้เราก็อาจจะไม่รู้ว่าบริการคนยังไงดังนั้นไอ้ตำแหน่งสูงๆที่ต้องรู้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยน้อยคือตำแหน่งสูงอ่ะคนยิ่งน้อยถูกป่ะ
ครับ
ตำแหน่งล่างคนก็จะยิ่งเยอะ ดังนั้นผู้ประกอบการหรือว่าผู้จัดการหลายๆคนเขาต้องการคนที่มีความ เอ่อ รู้พิเศษด้านนั้นไปเลยโดยตรง เพื่อผลักดันให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เพราะถ้าความรู้ระดับแบบรู้หมดทุกอย่างกลางๆกลางๆมันก็มันก็แค่เติมตบมันก็แค่เติมคนเข้าไปให้เยอะงานเยอะ แต่งานไม่ได้ดีขึ้นคุณภาพไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เร็วขึ้นไม่ได้วัดมีนวัตกรรมใหม่อะไรที่ดีขึ้น ดังนั้นถ้าพูดถึงปริมาณพี่ว่า ตามจำนวนเลย ถ้ารู้ เฉพาะด้านมาก ถ้ารู้เฉพาะด้านแบบลึกเลย ไอ้ด้านเนี้ยควรจะมีคนเยอะกว่า เพราะมันเป็น คนทำงานเฉพาะด้านอะที่ที่
อืม
ที่ที่ต้องการหลายตำแหน่ง แต่คนที่รู้หลาย ๆ เรื่องอะส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานด้านบริหารกันแล้วมันก็คนก็จะน้อยลง
อืม
เออ พี่ไม่ได้แปลกใจกับการที่ ผู้บริหารส่วนใหญ่ที่เขาทำคอนเทนต์เขาบอกว่าการที่เดี๋ยวนี้คุณต้องเก่งแค่ด้านเดียวไม่จำเป็นต้องทุกคน ก็ถูกดีเขาเป็นผู้บริหารเขาต้องการคนที่รู้ด้านเดียว อืม
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับ ก็เป็นการมาแชร์มุมมองกันนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับคนอื่น แต่หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน หรือถ้าใครมีมุมมองมุมไหนที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ